ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 25 มิถุนายน 2563 โดยใช้ผู้ว่าครั่งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเที่ยงคืนนี้กันดีกว่าว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเที่ยงคืนนี้ แฟนรอชมลีลาดิโอโก้ร่วมทัพ BG เผยสาเหตุเลือกกระต่ายแก้ว โดยแฟนลูกหนังชาวไทยรอชมนะฮะลีลาของจอมถล่มประตูสายพันธุ์กาแฟอย่างดิโอโก้ หลุยส์ซันโตอีกครั้งในเลกที่ 2 นี้ของศึกไทยลีก 2020 ไว้ล่วงหน้าได้เลยนะฮะ หากใครนะผมไม่มีอะไรผิดพลาดเจ้าตัวจะได้มาเป็นสมาชิกใหม่ของทีมกระต่ายแก้ว BG ปทุมยูไนเต็ดที่ฤดูกาลนี้ทุ่มทุนสร้างเสริมทัพสุดระห่ำหวังประสบความสำเร็จมีโทรฟี่แชมป์ติดมือและก็ได้ตั๋วไปลุย AFC Champions League ฤดูกาล 2021 ให้จงได้แหล่งข่าวเผยก่อนหน้านี้การท่าเรือนะผมติดต่อเจ้าตัวไปจริงแต่สุดท้ายเป็น BG ปทุมที่ยื่นข้อเสนอที่งดงามกว่าให้เจ้าตัวเลือกมาร่วมทัพกับกระต่ายแก้วในที่สุด น่าจะมีอะไรพลิกโผแล้วกับการที่ได้เห็นอดีตดาวซันโวไทยลีก 2 สมัยที่ฝากผลงานไว้เมื่อครั้งเจ้าตัว ร่วมทัพกับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในไทยลีกครั้งที่ 19 ปี 2558 33 ประตู และก็ไทยลีกครั้งที่ 22 ปี 2561 34 ประตู โดยเลกที่ 2 ของไทยลีกครั้งที่ 24 ฤดูกาล 2020 นั้น จะได้เห็นเจ้าตัวมาสวมเสื้อกระต่ายแก้วอย่างแน่นอนครับโดยก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวมาว่าทีมดังครองเตยอย่างการท่าเรือนั้นได้ยื่นข้อเสนอไปให้ดาวเตะชาวบราซิเลียนผู้นี้ที่ปัจจุบันยังเป็นนักเตะที่มีสัญญาอยู่กับยอดทีมมาเลเซียอย่างยะโฮดารุนทักซิมจริงแต่เมื่อเจอกับข้อเสนอเรื่องเงินที่ดีกว่า ทั้งค่าเซ็นสัญญารวมไปถึงเงินเดือนที่ได้แต่ละเดือนจาก BG ปทุมเข้าไปทำให้ดิโอโก้ หลุยส์ซันโตนั้นไม่สามารถปฏิเสธได้แต่ไม่มีการเปิดเผยมาว่าตัวเลขเท่าไหร่นะฮะแต่ค่าเหนื่อยจะได้ไม่เท่ากับได้จากยะโฮอย่างแน่นอนเพราะเจ้าตัวก็มีอายุประมาณ 33 ปีแล้ว สำหรับดิโอโก้ หลุยส์ซันโตคนนี้ก็มาเล่นในไทยลีกครั้งแรกเมื่อปี 2015 มาปีแรกก็คว้าแชมป์ไทยลีกกับชาวบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพร้อมคว้าดาวซันโวไปครองเลยก่อนที่จะย้ายไปเล่นกับยะโฮเมื่อปี ศ. 2562 ที่ผ่านมาโดยเขาลงเล่นให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกรายการ 159 นัด ทำไปทั้งหมด 132 ประตู แล้วก็กับอีก 9 แฮตทริกนะฮะโดยได้แชมป์กับทางบุรีรัมย์มากมายทั้งโตโยต้าไทยลีก 3 สมัย ช้าง FA คัพ 1 สมัย โตโยต้าลีกคัพ 2 สมัย ออมสินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพภาคถ้วยก่อ 2 สมัย แม่โขงคลับ 2 สมัย แล้วก็โตโยต้าพรีเมียร์คัพอีก 1 สมัยครับ เป็นว่างานนี้ดิโก้หลุยส์ซานโตก็มีโอกาสจะย้ายซบ BG ปทุมยูไนเต็ดจริงๆด้วยนะครับโอ้โหงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าเขาจะย้ายมาช่วยทีม BG ปทุมยูไนเต็ดจริงหรือไม่นะครับต้องรอลุ้นกันต่อไปครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ธีรศิลป์ชี้ชิมิสึซ้อมชนิดหฤโหดลั่นเป้ายิงประตูไม่เกิน 10 ลูกในปีนี้ โดยภายหลังจากที่เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทยของสโมสรชิมิสึเอสเพาทีมในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นออกมาประกาศยอมรับมาว่าโอกาสลงสนามนั้นคงต้องอยู่ที่การตัดสินใจของกุนซือใหญ่ของทีมอย่างปีเตอร์ชครามอฟสกี้แต่ส่วนตัวก็ไม่มีปัญหาอะไรนะผมหากได้รับโอกาสพร้อมทำเต็มที่เพื่อทีมอย่างแน่นอน ล่าสุดหัวหอกวัย 32 ปีคนนี้ได้ออกมาเปิดเผยผ่านรายการนะผมถึงความเคลื่อนไหวของทีมมาว่าบรรยากาศการซ้อมตอนนี้ถ้าจะให้พูดง่ายๆมันก็จะเห็นเหมือนปรีซีซั่นอีกครั้งหนึ่งแต่แบบเข้มข้นเลยก็เหมือนจะเป็นการเตรียมสภาพร่างกายให้มีความฟิตไปในตัว เพราะเรารู้ว่าโปรแกรมเปิดมานั้นมันแน่นแน่นอนอยู่แล้วซึ่งก็จะจำลองแบบถ้ามีเกมกลางสัปดาห์ก็จะซ้อมหนักแล้วก็พักแล้วก็จะพยายามมีเกมเสาร์อาทิตย์ซึ่งสัปดาห์หนึ่งจะมีเกมอยู่2ครั้งเราก็ต้องจำลองมาว่าเราต้องซ้อมวันอังคารและก็วันพุธให้หนักไว้เลย โดยทางมุ้ยซังยังเผยถึงสภาพร่างกายของตนเองด้วยว่าตอนนี้สภาพร่างกายของเขานั้นดีขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วหลังจากโควิดมาก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วก็พัฒนาตามทีมอยู่นะฮะเขาก็เหมือนกับทีมญี่ปุ่นทั่วๆไปเขาก็จะมีผู้เล่นแบ่งออกเป็น2ชุดเขาก็จะเตรียมร่างกายไว้ทั้งหมดครับในส่วนของทีมณตอนนี้เขาก็จะพยายามปรับปรุงแก้ไขในจุดที่ผ่านมายังทำได้ไม่ดีซึ่งเขาก็ยังไม่ได้วางแผนอะไรไกลขนาดนั้นก็จะวางแบบถ้ามีอุ่นเครื่องก็น่าจำเกมนี้มาวัดแล้วก็เน้นไปที่เรื่องของสภาพร่างกายแต่ละคนทำงานหนักเท่าไหร่และใช้เวลาฟื้นตัวกี่วันเหมือนเขาจะเริ่มทำการบ้านแล้วนอกจากนี้มุ้ยซังของเรานะผมยังเผยถึงเป้าหมายในการยิงประตูในฤดูกาล 2020 นี้ด้วยว่าแน่นอนครับก็อยากจะทำตามนั้นนะเพราะอยากจะให้มันเป็นเลข2หลักอยู่ครับอดีตศูนย์หน้าอัลเมเรียกล่าวทิ้งท้าย สำหรับชิมิสึเอสพาวนะผมเตรียมจะเปิดบ้านสนาม IAI Stadium นิฮงไดระไอสุตะรับการมาเยือนของนาโกย่าแกรมปัสเอสในวันเสาร์ที่ 4 กรกฎาคมนี้เวลา 16 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย โดยแฟนบอลชาวไทยสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง YouTube สยามสปอร์ตนะฮะ และก็ช่อง นายคอตนะฮะผม HD 30 นั่นเอง โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะ ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะผมว่าเจ้ามุ้ยซังคนนี้จะสามารถทำประตูในปีนี้ได้กี่ลูกกันแน่ เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ พ่อกาน่าแม่ฟิลิปปินส์โตญี่ปุ่นสู้สุดใจในศึกเจลีก เจลีกคือลีกฟุตบอลระดับต้นของเอเชียกลายเป็นความใฝ่ฝันของผู้เล่นในทวีปโดยเฉพาะการต่อสู้เพื่อไปสู่ลีกและก็การต่อสู้เพื่อลงสนามเมื่อได้รับสัญญาจึงจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สร้างมูลค่ากลับมาให้กับตัวผู้เล่นเองนักเตะจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในลีกอาชีพญี่ปุ่นฤดูกาล 2020 มีจำนวนไม่มากนักแต่ก็ได้รับการจับตามองสูงพอสมควร โดยปีนี้แข้งอาเซียนในลีกแดนประดิบนะผม9รายไทย7รายมาเลเซีย1รายและก็ฟิลิปปินส์อีก1ราย ประกอบไปด้วยชนาธิป สรงกระสินธ์กวินธรรมชนันจากซัปโปโร ธีราทรบุญมาทันจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ธีรศิลป์แดงดาจากชิมิสึเอสเพาตะวันโคสุโพจาก U23 เซเรโซโอซาก้า ชัยธรเทพสุวรรณวรจาก U23 FC โตเกียว ปรีชาซูซูกิวงศรีแก้วจากโพวิเนียอาซุกะเจลีกไฟ ฮาดี้ฟายาดจากฟาเกโนโอกายาม่าเจลีก2และธานิบัสเจมเฟอร์สันจากกัมบะโอซาก้าเจลีก1ส่วนรายของชัยธรสโมสร FC โตเกียวตัดสินใจไม่ส่งทีมU23นะฮะลงทำการแข่งขันจึงพลาดโอกาสไปอย่างน่าเสียดายหลังไวรัสโควิด -19 ระบาดนั่นเอง โดยนอกจากเรื่องราวของผู้เล่นไทยที่แฟนฟุตบอลไทยติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะฮะซึ่งเป็นนักเตะหนึ่งเดียวจากฟิลิปปินส์อย่างทานิบัสเจนเฟอร์สันกองหลังวัย 21 ปีที่กำลังตกเป็นเป้าสายตาของสกอตต์คูเปอร์กุนซือใหญ่ทีมชาติฟิลิปปินส์เพื่อดึงขึ้นมาเสริมทัพในทีมชาติชุดใหญ่กำลังเดินหน้าพิสูจน์ตนเองกันอีกครั้งอย่างหนักนะฮะและก็ต่อยอดความสามารถเพื่อรักษาพื้นที่ในเจลีกของญี่ปุ่นกันต่อไป โดยทางทานิบัสเจฟเฟอร์สันแข้งฟิลิปปินส์กาน่าเกิดที่ย่านชินจูกุกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นพ่อของเขาเป็นกาน่าแม่ของเขาเป็นชาวฟิลิปปินส์ใช้ชีวิตในแดนอาทิตย์ไทยตั้งแต่กำเนิดนะฮะพยายามใช้ฟุตบอลสร้างชีวิตให้เดินหน้าสู่เป้าหมายที่ฝันนั่นก็คือการเป็นนักเตะอาชีพและหาเลี้ยงชีพด้วยฟุตบอลช่วงระดับเรียนระดับมัธยมนั้นที่กาคูเอ็นก็คือจุดเปลี่ยนสำคัญนำพาเข้าสู่เส้นทางฟุตบอลอาชีพเมื่อได้รับโอกาสเป็นตัวแทนของโรงเรียนลงเล่นรายการ National High School Football Tournament 2015 ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยทางเจฟเฟอร์สันลงเล่นในตำแหน่งกองหลังพร้อมสวมปลอกแขนกัปตันทีมให้กับสถาบันนะฮะได้โชว์ฟอร์มได้ดีจนติดทีมยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์เป็นตัวแทนของญี่ปุ่นไปแข่งขันที่ประเทศเยอรมนีพร้อมกับตกเป็นเป้าสายตาของสโมสรต่างๆสุดท้ายปี 2017 ดาวเตะแนวรับฟิลิปปินส์รายนี้ถูกสัญญาเข้าทีมเยาวชนคาวาซากิฟอนตาเร่แต่การต่อสู้ในสโมสรแห่งนี้เขากลับยังไม่โดดเด่นสุดท้ายนะผมต้องถูกส่งไปเล่นระดับเจลีก2กับสโมสร FC กีฟูอยากยืมตัวลงเล่นในลีกไปถึง 8 เกมบอลถ้วยอีก 1 เกมด้วยกัน สุดท้ายคาวาซากิฟอนตาเร่ปล่อยตัวออกจากทีมโดยฤดูกาลนี้โยกไปเล่นให้กับกัมบะโอซาก้านะฮะ ซึ่งหลังจากย้ายมาร่วมทีมเขาต้องการมีส่วนร่วมในชัยชนะของสโมสรและฉันต้องการเติบโตด้วยตนเองอย่างเต็มที่ นี่ก็เป็นการพูดถึงอนาคตของทานิบาสเจฟเฟอร์สันคนนี้นะฮะที่เขาก็ทุ่มเทแล้วก็สู้สุดกำลังกายสุดกำลังใจนะผมเพื่อที่จะฝ่าฟันเจลีกตรงนี้ไปให้จงได้นะครับต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าอนาคตของเขาจะเป็นเช่นไรเราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โค้ชอันชมแข้งสุโขทัยซ้อมตามโปรแกรมอย่างต่อเนื่องพร้อมเผยเล็งเสริมแข้งใหม่ โดยทางโค้ชอันกุนซือใหญ่ค้างคาวไฟเผยความพร้อมของทีมนะฮะ หลัง comeback รวมตัวกันอีกครั้ง โดยทางสุรพงษ์คงเทพหัวหน้าผู้ฝึกสอนสุโขทัย FC นะเผยนักเตะทุกคนนั้นร่างกายมีความฟิตเต็ม 100% ซึ่งทุกคนซ้อมตามโปรแกรมที่ได้รับมอบหมายเอาไว้ในช่วงโควิด -19 โดยล่าสุดทางโค้ชอันได้เผยมาว่านักเตะทุกคนมีร่างกายที่ดีเราสามารถฝึกซ้อมได้เลยโดยไม่ต้องรอให้นักเตะฟิตต้องชื่นชมนักเตะที่มีความรับผิดชอบและดูแลตัวเองได้ดีช่วงสัปดาห์แรกที่เราจะกลับมาฝึกซ้อมนั้นเราจะเน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกายให้ทุกคนได้ฟิตเต็มร้อยเพื่อลดปัญหาการบาดเจ็บ พร้อมรื้อฟื้นความจำเกี่ยวกับแผนการเล่นที่ผ่านมา หลังจากนั้นค่อยเพิ่มรายละเอียดต่างๆเข้าไปนะฮะซึ่งโค้ชอันก็ได้กล่าวเอาไว้นอกจากนี้ทางโค้ชอันยังเผยถึงเรื่องราวการเสริมทัพนักเตะเพิ่มเติมอีกว่าตอนนี้ยังเล็งหานักเตะกองหลังในโควต้าอาเซียนเข้ามาเสริมทัพอยู่นะซึ่งกำลังพิจารณากันอยู่แต่ยังไม่ได้มีการเจรจานั่นเอง สำหรับสุโขทัย FC หลังจากลงสนามไปแล้ว4นัดเก็บไปทั้งหมด6คะแนนรั้งอันดับที่8ของตารางคะแนนในตอนนี้โปรแกรมไทยลีกจะกลับมาลงสนามกันอีกครั้งในวันที่12กันยายนนี้ เป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปนะฮะใครเป็นแฟนสุโขทัย FC นะผมต้องติดตามเขานะฮะค้างคาวไฟงานนี้พยองอย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 25 มิถุนายน 2563 โดยจะบุคครั้งบอลไทยครับ